และผู้ร่วมพิธีนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่กิจกรรม รวมพลังทหารผ่านศึก เพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทยค่ะ ในเหตุการณ์พิพาทชายแดนไทยกัมพูชาในวันนี้ เป็นที่ปลาบปลื้มแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้เห็นพลังของทหารผ่านศึกทั่วประเทศ ที่แสดงพลังแล้วก็ส่งเสียงนะคะ ให้ชาวโลกรับรู้ถึงความรักชาติ และพร้อมปกป้องผืนแผ่นดิน อีกทั้งเป็นการส่งเสียงให้กำลังใจทหารแนวหน้า และสดุดีทหารกล้า ผู้ซึ่งได้เสียสละเลือดเนื้อแรงกาย และแม้กระทั่งชีวิตนะคะ เพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทย อธิปไตยแห่งชาติค่ะ โอกาสนี้นะคะได้เวลาอันสมควรแล้วค่ะ ดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญนางสาวอัญญาพรหมบุตร รองหัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตสุรินทร์กล่าวสดุดี นักรบผู้กล้าที่เสียสละเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทยในลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญค่ะ
ในเหตุการณ์พิพาทชายแดนไทยกัมพูชา ข้าพเจ้าและเหล่าทหารหาญพร้อมด้วยพนักงานและลูกจ้างของสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตสุรินทร์และหน่วยราชการประชาชนผู้รักชาติ ขอสดุดีวีรกรรมอันกล้าหาญเด็ดเดี่ยวของทหารตำรวจตระเวนชายแดนและอาสาสมัครทหารพรานทุกนายแห่งกองทัพไทย ผู้ซึ่งได้เสียสละเลือดเนื้อแรงกายและแม้กระทั่งชีวิตเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทยอธิปไตยแห่งชาติและเกียรติภูมิของแผ่นดินในการรบณชายแดนไทยกัมพูชาที่เต็มไปด้วยสถานการณ์ความตึงเครียดอันตรายและภยันตรายจากกระสุนและระเบิดโดยเฉพาะทหารหาญผู้กล้าจำนวน 15 นายที่ยอมพลีชีพพลีกายเสียสละปกป้องแผ่นดินไทยพวกเขาไม่ได้ย่อท้อต่อภารกิจและไม่ยอมถอยแม้แต่เพียงก้าวเดียวพวกเขาคือผู้ที่ยืนหยัดต่อหน้าอันตรายอย่างองอาจภายใต้ธงไตรรงค์ด้วยหัวใจเปี่ยมด้วยความจงรักภักดีเพื่อรักษาดินแดนที่บรรพบุรุษได้สละเลือดเนื้อไว้เพื่อปวงชนชาวไทยทั้งชาติและเพื่อสันติสุขของประชาชนความกล้าหาญความเสียสละความจงรักภักดีและจิตใจที่รักชาติของท่านจะประทับอยู่ในหัวใจคนไทยตราบนิจนิรันดร์และจะเป็นแบบอย่างแก่ลูกหลานไทยตราบนานเท่านานขอคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดอภิบาลดวงวิญญาณของเหล่าทหารกล้า ให้สงบสุขในสัมปรายภพและขอจงปกปักรักษาทหารทุกนายที่ยังคงยืนหยัดอยู่แนวหน้าให้ปลอดภัยและกลับคืนสู่อ้อมอกของครอบครัวด้วยชัยชนะตลอดกาลและตลอดไปขอให้ผู้ร่วมกิจกรรมทุกท่านได้ร่วมสงบนิ่งเพื่อแสดงความเคารพและไว้อาลัยแก่ทหารกล้าและประชาชนผู้บริสุทธิ์ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์สู้รบชายแดนไทยกัมพูชาเป็นเวลา1 นาที
ค่ะและลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญนายสุทนสุวรรณลาประธานเครือข่ายทหารผ่านศึกจังหวัดสุรินทร์กล่าวสดุดีนักรบผู้กล้าที่เสียสละชีวิตเพื่อปกป้องรักษาผืนแผ่นดินไทยขอเรียนเชิญค่ะ
ในเหตุการณ์พิพาทชายแดนไทยกัมพูชา ข้าพเจ้านายสุทน สุวรรณลา ประธานเครือข่ายทหารผ่านศึกจังหวัดสุรินทร์ขอสดุดีวีรกรรม อันกล้าหาญเด็ดเดี่ยวของทหารตำรวจตระเวนชายแดนและอาสาสมัครทหารพรานทุกนาย แห่งกองทัพไทย ผู้ซึ่งได้เสียสละเลือดเนื้อแรงกาย และแม้กระทั่งชีวิต เพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทยอธิปไตยแห่งชาติและเกียรติภูมิของแผ่นดินในการรบณชายแดนไทยกัมพูชา ที่เป็นไป ด้วยสถานการณ์ความตึงเครียดอันตรายและภยันตรายจากกระสุนปืนและระเบิด โดยเฉพาะทหารหาญผู้กล้าจำนวน 15 นาย ที่ยอมพลีชีพพลีกายเสียสละปกป้องแผ่นดินไทย พวกเขาไม่ได้ย่อท้อต่อภารกิจ และไม่ยอมถอยแม้เพียงก้าว พวกข้าพเจ้าคือผู้ที่ยืนหยัดต่อหน้าอันตราย อย่างองอาจภายใต้ไตรรงค์ด้วยหัวใจเปี่ยมด้วย จงรักภักดี เพื่อรักษาดินแดนที่บรรพบุรุษได้สละเลือดเนื้อไว้ เพื่อปวงชาวไทยทั้งชาติ และเพื่อสันติสุขของประชาชน พวกเราอดีตนักรบขอยืนยันกับน้องๆนักรบที่ปฏิบัติหน้าที่แนวชายแดนทุกนายว่า พวกเราทุกคนจะเป็นหูเป็นตา เป็นยามเฝ้าบ้าน เพื่อสอดส่องดูแลความเคลื่อนไหวของข้าศึก ความกล้าหาญความเสียสละ ความจงรักภักดี และจิตใจที่รักชาติของท่าน จะประทับอยู่ในหัวใจคนไทยตราบนิจนิรันดร์และจะเป็นแบบอย่างแก่ลูกหลานไทยตราบนานเท่านาน ขอคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดอภิบาลดวงวิญญาณของทหารกล้าให้สงบสุขในสัมปรายภพ และขอจงปกปักรักษาทหารทุกนายที่ ยังยืนหยัดอยู่แนวหน้าให้ปลอดภัยและกลับคืนสู่อ้อมอกของครอบครัวด้วยชัยชนะตลอดกาลและตลอดไป
ช่วงนี้เปิดเพลงกันครับเหลือเวลาอีก10 นาทีนะครับ เปิดเพลง ข้าคือทหารผ่านศึก
แผ่นดินอยู่ได้ด้วยเรา ภูเขาแม่น้ำทะเล ชีวิตอุทิศทุ่มเท เพื่อปกปักอธิปไตย ไม่กลัวตายไม่กลัวยากลำบาก ถึงพิการบาดเจ็บสักแค่ไหน พวกเราไม่เคยท้อใจที่แลกกันไปเพื่อบ้านเกิดเมืองนอนเราคือทหารผ่านศึก จับสาธวุธพิทักษ์ไทย ยอมศึกปกป้องอธิปไตยด้วยชีวิตร่างกายไม่อาจอาทร เลือดเนื้อชีวิตยอมพลี ศักดิ์ศรี ทรนงมุ่งมั่นคือส่วนหนึ่ง ประจำใจ พวกเราเสมอกัน กายพิการแต่ชีวิตยังอยู่ ยังต่อสู้ยืนยันชาติทหารเกียรติยศยังปลดประจำการเพราะว่าวิญญาณนักรบไม่ปลดลง
ด้วย
ยามศึกรบปกป้องไทย อริพ่ายเราทหารแกร่งกล้า ยามสงบร่างพิการจิตมั่น สู้ต่อชีวิตข้าไม่ท้อ
ด้วยเก้าทหารผ่านศึก โลกได้จารึก คือผู้กล้าไม่ท้อท้อลง